สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีโปรแกรมสำหรับ generate รูปภาพแล้วก็ upscale รูปภาพดีๆ มาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ Krea.ai นั่นเองค่ะ Krea.ai นะคะ เป็นโปรแกรมที่สร้าง ปรับแต่งหรือว่าเพิ่มองค์ประกอบของรูปภาพแล้วก็วิดีโอได้แบบเรียลไทม์ค่ะ โปรแกรมนะคะจะมี Stable Diffusion Stable Diffusion นะคะคือ tool ที่ AI จะ generate ภาพมาให้แบบ text to image ซึ่งเราสามารถป้อนข้อมูลคำสั่งที่เราต้องการได้ เช่น เราต้องการรูปแมวนอนหงายท้อง ตัวโปรแกรมก็จะ generate รูปแมวนอนหงายท้องออกมาให้เราค่ะ และยังมีสไตล์ภาพให้เราเลือกอีกด้วย แล้วก็เรายังสามารถเปิดกล้องบนตัวโน้ตบุ๊ก แล้วตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถ generate ภาพให้เราแบบ real time และยังสามารถเปลี่ยนสไตล์ที่เราต้องการได้จาก tool ด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็น Concept CGI เป็นการสร้างภาพจากซอฟต์แวร์ เช่น ภาพดิจิทัล แอนิเมชัน ซึ่งรวมถึงภาพนิ่งและ dynamic ตลอดจนโมเดล 2 มิติและ 3 มิติ และก็การ์ตูนค่ะ โดยมี Stable Diffusion ไม่ว่าเราจะขยับไปทางซ้ายหรือทางขวา ภาพที่ generate ก็จะขยับตามเราภายในไม่กี่วินาที ซึ่งค่อนข้างเป็นประโยชน์มาก ๆ รวดเร็วแถมยังมีอีกหลายฟีเจอร์ให้ได้ทดลองใช้งาน และก็ยังตรงต่อความต้องการอีกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนชอบสามารถไปทดลองใช้โปรแกรม Krea.ai ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจศูนย์นวัตกรรมการเรียนการสอนมหาวิทยาลัยขอนแก่นไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย